สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้พามาชมบรรยากาศอยู่ที่สวนทุเรียนเหมือนเดิมนะคะ หญ้างามงามค่ะพี่น้องกำลังปองขึ้นมางามแห้งค่ะมื้อนี้ใบทุเรียนของเรา ทุเรียนก็จะเป็นแถวไปนู่นนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามมาก ต้นนี้ก็สวยงามต้นนี้จะมีตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อย จ้าต้นทุเรียนสวยงามบรรยากาศดีลมเย็นสบายมากเลยจ้า ทุกคนจ้านะคะลมเย็นสบายมากเลยข้าเจ้าก็งามค่ะพี่น้องมันสำปะหลังสวยงามนะคะ ฝนตกบ่อยจ้ะจนตอนนี้ก็เมฆ ทั้งลมทั้งเมฆนะคะ เหมือนว่าฝนจะตกอีกแล้วจะยาวหน่อยนะคะ ทุกคนบรรยากาศลมเย็นสบายมากเลยค่ะ สวัสดีนะคะบ๊ายบายจ้า มากค่ะทุกคนหญ้ามันเกิดขึ้นแบบว่ารกมากเลยนะคะ ก็เลยต้อง ปีนี้มันขึ้นแล้วค่ะทุกคน จากที่ปลูกไว้ตั้งหลายปีไม่ขึ้นเลยนะคะ ปีนี้ขึ้นแล้วจากลมแรงนะคะ ทุกคนจ้า นะคะ ปีนี้ขึ้นแล้วงามแล้ว สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้พามาชมบรรยากาศอยู่ที่สวนทุเรียนเหมือนเดิมนะคะ หญ้างามงามค่ะพี่น้องกำลังปองขึ้นมางามแห้งค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวจะพาเดินไปฝั่งโน้นนะคะ นี่ก็ต้นเงาะอีกหนึ่งต้น ต้นเงาะอยู่นี่จะปลูกสองต้นแค่นั้นเด้อค่ะพี่น้องก็พอได้กินอยู่จ้า พอได้กินออกอาการเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เป็นยาเผาไหม้เนาะนะคะ ทุกคน นะคะ ประมาณนี้จ้ามันรก ปีนี้มันขึ้นแล้วค่ะทุกคน จากที่ปลูกไว้ตั้งหลายปีไม่ขึ้นเลยนะคะ ปีนี้ขึ้นแล้วจากลมแรงนะคะ ทุกคนจ้า นะคะ ปีนี้ขึ้นแล้วงามแล้ว ตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อย จ้าต้นทุเรียนสวยงามบรรยากาศดีลมเย็นสบายมากเลยจ้า ทุกคนจ้านะคะลมเย็นสบายมากเลย ปีนี้มันขึ้นแล้วค่ะทุกคน จากที่ปลูกไว้ตั้งหลายปีไม่ขึ้นเลยนะคะ ปีนี้ขึ้นแล้วจากลมแรงนะคะ ทุกคนจ้า นะคะ ปีนี้ขึ้นแล้วงามแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้า นะคะ เหมือนว่าฝนจะตกอีกแล้วค่ะนะคะ นี่ก็ ต้นทุเรียนสวยงามมากค่ะทุกคน ปีนี้มันขึ้นแล้วค่ะทุกคน จากที่ปลูกไว้ตั้งหลายปีไม่ขึ้นเลยนะคะ ปีนี้ขึ้นแล้วจากลมแรงนะคะ ทุกคนจ้า นะคะ ปีนี้ขึ้นแล้วงามแล้วใช้ยาเนาะนะคะ ก็จะมี ต้น กล้วยด้วยนะคะ ปลูกต้นกล้วยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินมาฝั่งนี้ออกอาการเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เป็นยาเผาไหม้เนาะนะคะ ทุกคน นะคะ ประมาณนี้จ้ามันรกมีให้กินลูกเดียวนะคะ ปีนี้นะคะ ทั้งไร่เลยมีอยู่ลูกเดียวนะจ๊ะ มีอยู่ลูกเดียวค่ะ ต้นใหญ่สวยงามมากค่ะทุกคนหญ้ามันเกิดขึ้นแบบว่ารกมากเลยนะคะ ก็เลยต้องกินอยู่ไม่ได้ซื้อเขาเนาะ นะคะหญ้าก็เริ่มออกอาการเหลืองแล้วค่ะ ออกอาการเหลืองเลยนะคะ นี่ก็เป็นสวนสวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้พามาชมบรรยากาศอยู่ที่สวนทุเรียนเหมือนเดิมนะคะ หญ้างามๆค่ะพี่น้องกำลังปองขึ้นมางามแห้งค่ะมื้อนี้นะคะ เพราะว่าใส่มูลไก่เนาะค่ะมันไม่งามไม่สวยสักทีก็เลยอัดมูลไก่อย่างสุดยอดอย่างสุดขีดเลยนะคะมันก็ขึ้นแล้วจ้าปงหยาค่ะทุกคนหญ้ามันเกิดขึ้นแบบว่ารกมากเลยนะคะก็เลยต้องขระเจ้าก็งามค่ะพี่น้องมันสำปะหลังสวยงามนะคะ ฝนตกบ่อยจ้ะจนตอนนี้ก็เมฆ ทั้งลมทั้งเมฆนะคะเหมือนว่าฝนจะตกอีกแล้วตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อย จ้าต้นทุเรียนสวยงามบรรยากาศดีลมเย็นสบายมากเลยจ้าทุกคนจ้านะคะลมเย็นสบายมากเลยนะจ้าทุกคนจ้า นะคะเหมือนว่าฝนจะตกอีกแล้วค่ะนะคะ นี่ก็ ต้นทุเรียนสวยงามมากค่ะทุกคนทุเรียนของเราทุเรียนก็จะเป็นแถวไปนู่นนะคะสวยงามนะคะ สวยงามมาก ต้นนี้ก็สวยงามต้นนี้จะมีมันสีแดงเนาะสีแดง สีแดงใช่ไหมคะเนาะนะคะนี่แหละค่ะ ที่อารักษ์ส่งมาให้จากทางกรุงเทพนะคะสั่ง แล้วก็ส่งมา2ต้นนะคะบรรยากาศดีค่ะลมแรงมากเลยนะคะลมเย็นสบายนะคะ พามาชมต้นทุเรียนนะคะสวยงามนะคะ สวยงามมากเลยนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวจะพาเดินไปฝั่งโน้นนะคะนี่ก็ต้นเงาะอีกหนึ่งต้นต้นเงาะอยู่นี่จะปลูก2ต้นแค่นั้นเด้อค่ะพี่น้องก็พอได้กินอยู่จ้า พอได้กินมันสีแดงเนาะสีแดง สีแดงใช่ไหมคะเนาะนะคะนี่แหละค่ะ ที่อารักษ์ส่งมาให้จากทางกรุงเทพนะคะสั่ง แล้วก็ส่งมา2ต้นนะคะกินอยู่ไม่ได้ซื้อเขาเนาะ นะคะหญ้าก็เริ่มออกอาการเหลืองแล้วค่ะ ออกอาการเหลืองเลยนะคะ นี่ก็เป็นสวนปีนี้มันขึ้นแล้วค่ะทุกคน จากที่ปลูกไว้ตั้งหลายปีไม่ขึ้นเลยนะคะปีนี้ขึ้นแล้วจะลมแรงนะคะทุกคนจ้า นะคะปีนี้ขึ้นแล้วงามแล้วมากค่ะทุกคนหญ้ามันเกิดขึ้นแบบว่ารกมากเลยนะคะก็เลยต้องออกมางามแล้วค่ะทุกคนจ้านะคะ ค่ะโอเคค่ะคลิปนี้แค่นี้นะคะคลิปนี้นะคะ เมื่อวันก่อนเราก็มาพ่นยากำจัดวัชพืชนะคะในแปลง สวนทุเรียนของเรานะคะตอนนี้ก็กำลัง สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้พามาชมบรรยากาศอยู่ที่สวนทุเรียนเหมือนเดิมนะคะ หญ้างามๆค่ะพี่น้องกำลังปองขึ้นมางามแห้งค่ะมื้อนี้ขระเจ้าก็งามค่ะพี่น้องมันสำปะหลังสวยงามนะคะ ฝนตกบ่อยจ้ะจนตอนนี้ก็เมฆ ทั้งลมทั้งเมฆนะคะเหมือนว่าฝนจะตกอีกแล้วบรรยากาศดีค่ะลมแรงมากเลยนะคะลมเย็นสบายนะคะ พามาชมต้นทุเรียนนะคะสวยงามนะคะ สวยงามมากเลยนะคะทุกคนจ้า ปีนี้มันขึ้นแล้วค่ะทุกคน จากที่ปลูกไว้ตั้งหลายปีไม่ขึ้นเลยนะคะ ปีนี้ขึ้นแล้วจากลมแรงนะคะ ทุกคนจ้า นะคะ ปีนี้ขึ้นแล้วงามแล้วข้าเจ้าก็งามค่ะพี่น้องมันสำปะหลังสวยงามนะคะ ฝนตกบ่อยจ้ะส่วนตอนนี้ก็เมฆ ทั้งลมทั้งเมฆนะคะ เหมือนว่าฝนจะตกอีกแล้วนะคะฝั่งนี้ก็เป็นต้นเงาะนะคะ ต้นเงาะ นะคะปลูกเงาะแค่2ต้นเองนะคะ ทุกคน ไม่ได้ปลูกหลายจ้ะพี่น้องเงาะไม่ได้ปลูกสุดยอดเลยนะคะ ปี หน้ากะว่าจะดูแลอย่างดีให้มันจะยาวหน่อยนะคะ ทุกคนบรรยากาศลมเย็นสบายมากเลยค่ะ สวัสดีนะคะบ๊ายบายจ้ะ ได้ผลผลิตเนาะให้มีลูกดกๆเลยนะคะ ทุกคนจะพามาดูส้มโอนะคะ ส้มโอพันธุ์อะไรนะ ที่แบบว่าเนื้อตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อย จ้าต้นทุเรียนสวยงามบรรยากาศดีลมเย็นสบายมากเลยจ้า ทุกคนจ้านะคะลมเย็นสบายมากเลยมากค่ะทุกคนหญ้ามันเกิดขึ้นแบบว่ารกมากเลยนะคะ ก็เลยต้อง ออกอาการเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เป็นยาเผาไหม้เนาะนะคะ ทุกคน นะคะ ประมาณนี้จ้ามันรกไม่อยู่สักลูกเลยนะคะ ไปหมดเลยนะคะร่วงสภาพอากาศแห้งแล้งนะคะ ช่วงนั้น มันแล้งเกินไปนะคะ มันทุเรียนของเรา ทุเรียนก็จะเป็นแถวไปนู่นนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามมาก ต้นนี้ก็สวยงามต้นนี้จะมีมันสีแดงเนาะสีแดง ใช่ไหมคะเนาะนะคะ นี่แหละค่ะ ที่อารักษ์ส่งมาให้จากทางกรุงเทพนะคะ สั่ง แล้วก็ส่งมา2ต้นนะคะนะจ๊ะทุกคนจ๋า นะคะ เหมือนว่าฝนจะตกอีกแล้วค่ะนะคะ นี่ก็ ต้นทุเรียนสวยงามมากค่ะทุกคนออกอาการเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เป็นยาเผาไหม้เนาะนะคะ ทุกคน นะคะ ประมาณนี้จ้ามันรกได้ผลผลิตเนาะให้มีลูกดกๆเลยนะคะ ทุกคนจะพามาดูส้มโอนะคะ ส้มโอพันธุ์อะไรนะ ที่แบบว่าเนื้อกินอยู่บ่ได้ซื้อเขาเนาะ นะคะหญ้าก็เริ่มออกอาการเหลืองแล้วค่ะ ออกอาการเหลืองเลยนะคะ นี่ก็เป็นสวนปีนี้มันขึ้นแล้วค่ะทุกคน จากที่ปลูกไว้ตั้งหลายปีไม่ขึ้นเลยนะคะ ปีนี้ขึ้นแล้วจากลมแรงนะคะ ทุกคนจ้า นะคะ ปีนี้ขึ้นแล้วงามแล้วมากค่ะทุกคนหญ้ามันเกิดขึ้นแบบว่ารกมากเลยนะคะ ก็เลยต้องมากค่ะทุกคนหญ้ามันเกิดขึ้นแบบว่ารกมากเลยนะคะ ก็เลยต้องจะยาวหน่อยนะคะ ทุกคนบรรยากาศลมเย็นสบายมากเลยค่ะ สวัสดีนะคะบ๊ายบายจ้ะ มากค่ะทุกคนหญ้ามันเกิดขึ้นแบบว่ารกมากเลยนะคะ ก็เลยต้อง ตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อย จ้าต้นทุเรียนสวยงามบรรยากาศดีลมเย็นสบายมากเลยจ้าทุกคนจ้านะคะลมเย็นสบายมากเลยนะจ้าทุกคนจ้า นะคะเหมือนว่าฝนจะตกอีกแล้วค่ะนะคะ นี่ก็ ต้นทุเรียนสวยงามมากค่ะทุกคน ปีนี้มันขึ้นแล้วค่ะทุกคน จากที่ปลูกไว้ตั้งหลายปีไม่ขึ้นเลยนะคะปีนี้ขึ้นแล้วจากลมแรงนะคะทุกคนจ้า นะคะปีนี้ขึ้นแล้วงามแล้วนะคะ เมื่อวันก่อนเราก็มาพ่นยากำจัดวัชพืชนะคะในแปลงสวนทุเรียนของเรานะคะตอนนี้ก็กำลังออกมางามแล้วค่ะทุกคนจ้านะคะ ค่ะโอเคค่ะคลิปนี้แค่นี้นะคะคลิปนี้ให้กินลูกเดียวนะคะปีนี้นะคะทั้งไร่เลยมีอยู่ลูกเดียวนะจ๊ะ มีอยู่ลูกเดียวค่ะ ต้นใหญ่สวยงามปีนี้มันขึ้นแล้วค่ะทุกคน จากที่ปลูกไว้ตั้งหลายปีไม่ขึ้นเลยนะคะปีนี้ขึ้นแล้วจากลมแรงนะคะทุกคนจ้า นะคะปีนี้ขึ้นแล้วงามแล้วไม่อยู่สักลูกเลยนะคะไปหมดเลยนะคะร่วงสภาพอากาศแห้งแล้งนะคะช่วงนั้น มันแล้งเกินไปนะคะ มันนี่ให้กินลูกเดียวนะคะปีนี้นะคะทั้งไร่เลยมีอยู่ลูกเดียวนะจ๊ะ มีอยู่ลูกเดียวค่ะ ต้นใหญ่สวยงามไม่อยู่สักลูกเลยนะคะไปหมดเลยนะคะร่วงสภาพอากาศแห้งแล้งนะคะช่วงนั้น มันแล้งเกินไปนะคะ มันออกอาการเริ่มเหลืองแล้วนะคะ